รถคันนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งเสียงดังหน้าเครื่อง เดี๋ยวก็ลองมาสตาร์ทดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ นะครับเสียงที่ดัง สาเหตุที่เจอนะครับคันนี้ที่ว่า เกิดเสียงดังหน้าเครื่องนะครับเวลาสตาร์ท ก็คือตัวน็อต flywheel ตัวนี้ครับ มันถอยออกมานะครับ ถอยออกมา ทั้งหมดเลยนะครับ6ตัว ก็ทำให้เกิดเสียงดัง เพราะว่า มันถอยไปชนกับตัว torque เนี่ยครับ เนี่ยลงรอย สรุปนะครับก็คือเจอสาเหตุนะครับที่เสียงดัง แต่ก็ลองแก้ไขดูนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ